วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปปังสู้ต่อไป
ได้
ไม่มันจับแล้วไม่โดน
ได้เลย
ไอ้ปัง20 วิไอ้ปัง20 วิไป
ไอ้ปังยังมีเวลาเก็บเหรียญด้วย ไอ้ปังยังมีเวลาเก็บเหรียญ
ยังมีเวลามาเก็บเหรียญอีก
โลก
จุ๊บแจ้ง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 
ใคร
แก้แค้นแก้แค้นแก้แค้น
ไปเลยปังมาแล้ว
ดูหน้าฉันไว้นะไอ้ปัง
อย่างนี้ดีกว่า
ทำไมสะใจขนาดนั้นนะ
เป็นมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าไม่ให้เลยโดนจับเลยสักคน
โอ้โหพี่
เฮ้ย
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 ขยัน
ได้ดิฉันว่าตา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เกิน
นี้เรานัดกันได้นะเพราะว่าฆาตกรมันกากไงล่ะ
แรงเกิน
จริง
สวัสดีจ้าเจ๊แป้งพี่บุญ อันแน่สีม่วงสินะ
ๆม่วงสินะนะ
สีม่วงสีนะด้วยนะ
ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนชื่อดี
เฮ้ยมี
มันวิ่ง
กว่า
มันวิ่งมันวิ่ง
ไอ้ปีนไม่ขึ้นพี่แป้งเร็วๆกำลังพยายามกำลังพยายาม
สีม่วงสินะ
เฮ้ย
พยายามอยู่ยังพยายามยังพยายามอยู่ว้าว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 เฮ้ยวันนี้จุ๊บแดง
กลัวไหม
ฉัน
พี่แจงอยู่แถวนี้อ่ะหนูเห็นพี่แจงอ่ะ
กินแล้ว
หนูเห็นว่าพี่แจงอยู่แถวนี้
เอาจริงวะ จุ๊บแดงตายแน่
พี่อ่ะพี่ตายแน่
หนูเห็นพี่แจงอยู่ตรงนี้จริงๆนะ เนี่ย
จุ๊บแดงตายแน่จุ๊บแด
เยอะโคตร
ง
เยอะ
แต่ไอ้ปามันวิ่งบนของพี่อยู่นะไม่ใช่ของแจงเลย
มันควงอ่ะ มันควงอ่ะไปแล้วพี่ไปก่อนละ
เฮ้ยไม่เอาจะเอาที่พี่แจงก่อนดีกว่า บุ้ม
ทำไมวะแกเกลียดอะไรฉัน
ก็พี่แจงยังไม่ตายเลยนี่ เจ๊แป้งมันตายทุกรอบอะก็ต้องปามือมันหน่อยปะ
อะไรหรือปรางอะไรหรือ
ฉันตายตั้งแต่ตาแรกแล้ว
แจงโดนฉันฆ่าตายไปแล้ว
เจ๊แป้งอยู่สีม่วงนะหนูเห็นมัน นั่นน่ะ
<laughs> เอาหัวจุ่มเลยไม่ได้อย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยทำไมออกแบบนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ก็ได้ช่วยด้วย
มับ
หนีดีกว่า
ไอ้ปังวิ่งเร็วมาก
ช่วยยังไง
พอเลย
ช่วยยังไง
เลี้ยง
สบายจัง
มับ มับ
ทุกคนไอ้ปังมันมีสัตว์เลี้ยง
มับมับมับเฮ้ยเจ๊แป้งมันจะถีบหนู
เฮ้ยเอา
เจ๊แป้ง ขอจับไหล่หน่อย เอาอีทำไมจับไม่ได้อ่ะโหไม่จับแล้วหนูขอหน่อยนึงพี่โม นะ พี่กิตอ่ะ
แป้งสบายจัง
พี่โมอย่าลากมันมาพี่โมอย่าลากมันมา
พี่แอบอยู่
โอ้ยขออีกคนเดียวขอแค่คนเดียวเท่านั้นน่ะเจ๊แป้งออกมาเถอะ
สีน้ำเงินน่ะ
แป้ง
นะขอแค่คนเดียว
ไม่ ไม่
โอ้โห มันจะมี
อย่างนี้เขาสวยไหม
โอ
โอ้้
มันกลายเป็นว่าพี่แจงกากอยู่คนเดียวในตานี้ดิ
และใครจะได้เป็นโอ้ย
อุ้ยแจง
แจงจริงด้วย
12%
อันนี้
ไอ้พวกเรามายืนไปยืนลุมจุ๊บแจงดิลุมจุ๊บแจงลุมจุ๊บแจง
เอางี้เลยเหรอ
เอาสักกี่วิดีเจ
แกหาไม่ได้หรอกแกหาไม่ได้หรอกจุ๊บแจงพ่อรีบไปดีกว่า
ไปละ ลุมไปนะลุมไปนะ
ฉันจับจ้องเลยเมื่อกี้ใครพูดอะไรอ่ะพี่แป้งวิ่งขึ้นมาวิ่งตรงไปเรื่อยๆกันมันจะขึ้นโต๊ะอ๋อโอเคไปฝั่งนั้นใช่ไหม
ลาก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้10วิสุดท้ายเจอกันอุ้ยพี่แป้งปีนขึ้นไปข้างบนอุ้ย
ไม่มีคนชื่อปางอยู่แถวนี้ ไม่มี
ตุย
เฮ้ย
แอบแล้ว
แอบแล้ว
ยังไม่แอบไม่มี
แล้ว
ไม่มีอย่า
พี่โมนายสีเดียวกับฉันเลยนะส่วนปลาง หนาวสินะ
จุ๊บแจงเก็บเหรียญอยู่จุ๊บแจงเก็บเหรียญ
แจงเห็นพี่แป้งอยู่แถวนี้แจงเห็นกับตา พี่แป้งอยู่บนโต๊ะกินข้าวไอ้ปางอยู่ในไมโครเวฟ
โอ้ยมันเห็นได้ไง
เฮ้ยเฮ้ย
ดีกว่า
พี่แจงไม่มีทางจับพวกเราได้หรอกเพราะพี่แจงอ่ะไม่ได้เก่งขนาดนั้น
วิ่งเร็วอะไรอ่ะก็วิ่งเท่ากันน่ะก็วิ่งเท่ากันเนี่ย
โดดไว้โดดไว้ สู้
สีอะไรเนี่ยสีอะไรอ้าสีนี้มันไม่มีตรงนี้ด้วยอ้า
สีดำหาจากไหนวะ
พี่ไม้หนูรู้อยู่ในไมโครเวฟพี่
ทำยังไงดีมันไม่มีตรงนี้
นี่พี่ไม้
พี่แป้งไม่ได้ตัวชนกันขนาดนี้แล้วอ่ะ
จุ๊บแจงได้สังหารชุดไปแล้ว
โอ้ไม่นะ
เพื่อนๆที่กำลังเปลี่ยนสีอย่างโอนิกิริสีเหลือง
เฮ้ย
เอาดิครับ
ว่าปลามันกากมาก
จุ๊บแจงปีนขึ้นไปครับแล้วเจอตัวละครอีวานเกวินกำลังกระโดดติด shelf อยู่5 4 3 2 1
ว้าว เหลือคนสุดท้ายแล้วก็คือพี่กิต
กลับวนมาที่ผมแล้วล่ะ
ว้าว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 
เฮ้ย
สวัสดี
เฮ้ยคราวนี้หนูอยากลองเป็นของอร่อยดูบ้างว่ะ
สวัสดี
ของอร่อยนะ
เป็นฉันเหรอ
ฮะ
สวัสดี
เป็นฉันเหรอ
ไม่ใช่
ฉันไปดีกว่านะ
หนูว่าหนูจะลองเป็นของแซ่บดูสักครั้ง
เป็นฉันอีกแล้วใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยฉันไปเล่นกับอีวานนานไปตอนนี้ฉันไม่ยอมหาของซ่อนฉันจะตายอยู่แล้ววะ
ไม่เป็นไรหรอกเจ๊เจ๊ต้องอดทนดิเจ๊ทำได้อยู่แล้วเรื่องแบบเนี้ย
สวัสดีตรึง
หนูอยู่ข้างพี่ไม้เลยเว้ย
โอ้โหตรงนี้
ตรงนี้มันเยอะเกินไปป้าถามจริง
เป็นดงเลย
อะไร
ไม่ใครก็ใครที่จะต้องตายในวันนี้
น่าเกลียดมาก
นี่มันดงของอร่อยนะจะบอกให้
เฮ้ยพวกนาย กันแบบนั้นเลยเหรอ
แน่นอน
นายของชิ้นเดียวกันเลยนะ
ใช่
บอกเลยนะ
เฮ้ย
มาทำอะไรกันตรงนี้กันเนี่ยฮะ อะไรกันตรงนี้
เขารู้นะ
เนี่ยพี่
รู้นะ
พี่เห็นเนี่ยไอ้ตุ๊กตาของปลาเนี่ยลอยอยู่เนี่ย
พี่ก็อย่าจับดิพี่ก็อย่าสัมผัสดิพี่
มันเป็นออร่าเรื่อง
พี่เข้าใจไหมเนี่ยว่า พี่ไม่ใช่คนแบบนั้นเปล่าวะ ตายเลย
tag team ต่อนะขอ tag team ต่อ
พี่กินคนร้ายอ่ะ
ยืนจุ่มเลยวะ
อย่าร้ายอย่าร้าย
ร้ายเกินจริงร้ายเกิน
เอ๊ะอยู่ตรงปลายเอ๊ะอยู่ตรงด้าม
ไปแล้ว ไม่เอาแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเลิกแล้
อ้าว
อ้าวตะกิดกระโดดพลาดเลย
เออ
เจ๊แป้ง
เฮ้ย
โอ้โห
ทันสีดำอ่ะ
วิทันว่ะ
ฉิวเฉียดอะเจ๊แป้งโคตรสุด
ดูนี่เขาเล่นอะไรกันอะ
เล่นอะไรเนี่ย
เล่นอะไรกันอะ
เฮ้ยน้ำมันไหล
สวัสดี
พอดี
พี่กี
พี่กีเจ๊แป้งอยู่ต้นขอบโต๊ะพี่แจงอยู่ที่ราง
พี่โม
เฮ้ย
ไอ้จุ๊บแจงเขียวเชียว
พี่อ่ะพี่คือตัวยังไม่เปลี่ยนสีเลยนะพี่กินจะถึงแล้ว
แป้งโดนแน่
พี่กิตสู้สู้พี่กิตสู้สู้
ไหน
โคตรเนียนเลยเจ๊แป้งอยู่บนหม้อสีชมพูโคตรเนียนอะเอาจริง
เออ
ไม่คำถามคือหม้ออะไรสีชมพู
เฮ้ยนี่ไงเปลี่ยนสีพอดีเฮ้ยโหเปลี่ยนสีนี่พอดี
เปลี่ยนสีพอดีจะต้องเปลี่ยนที่เพราะว่าจะได้สีซ้ำจะได้สีซ้
เฮ้ยอีก10 วิ
ำเอาวี
ๆพี่กิตเริ่มเหงื่อแตกแล้วอะเอาดี
เออ
เดิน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 
ตามไม่ทัน
พี่แข็งใจเปล่า
ๆโอ้โห
คนต่อไป
พี่ไม้
พี่ไม้
พี่ไม้ยังไงล่ะค่ะถึงแม้ว่าตัวนายจะหลากสี แต่พวกนายจับฉันไม่ได้หรอกนะเพราะฉันก็หลากสี
จะจ้อง คนที่มีหู
ฮะฮะใครมีหู
เอาหูออกก่อนได้ไหมตอนนี้
พอดีเลย
เฮ้ย มีทางออกด้วยเหรอ
ไอ้เราเอามันติดอ่ะ
อ้าว
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
เฮ้ยหนูเปลี่ยนสีแล้วครับผมเปลี่ยนสีแล้วเนาะผมไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปละ
แล้ว
กินแล้วพี่กินเขาอยู่ด้วย
หนูจะช่วยเจ๊เองหนูจะช่วยเจ๊เอง
ไม่จับแล้วไม่แตก
โดนตัวไม่แตก
พวกเราช่วยกันหนูช่วยอยู่เฮ้ยเจ๊แป้งไอ้บ้าเอ้ย
แฮมเบอร์เกอร์
แฮม
เราไปดูทางฝั่งของเพื่อนๆบ้างนะครับพี่โมนี่โอ้โหโคตรงกเลยครับเก็บเหรียญรัวๆไม่ยอมซ่อนในสี
ซ่อนแล้ว
ส่วนไอ้ปางตอนนี้เหมือนจะโดนเจอตัวแล้วนะครับ
โชคดีปราง
โอ้โหพี่
เป็น
พี่ไม้บอก
แล้วเหรอ
สบายสบายแค่เดินวนรอบนี้แกก็ตายแล้วล่ะ
3
ส่วนจุ๊บแจง
อ่ะตรงนี้แหละ
ทำไมหม้อนี้ไม่มีกับข้าวเลยนะหม้อเขียว
หนูต้องรอดเจ๊แป้งหนูต้องรอดนะหนูรอดแน่เจ๊
เชื่อป่ะที่พี่ไม้กับ
เฮ้ยเฮ้ย
ปางกำลังกำลังแดนดิ้นกันอยู่นั้นไอ้ปางจุกครับไอ้ปางพยายามจุกพี่ไม้นี่วิ่งตามแบบติดๆครับผม
สละเรือ
เป็นจุดจบของปางหรือไม่
ตู้เย็นตึง
วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปปาง
ได้ได้เลย
ไม่โดน
ไอ้บ้า20 วิ
เก็บเหรียญด้วย
ยังมีเวลามาเก็บเหรียญ
โอ้โลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยพี่โมซ่อนพอดีเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วคือเขา
พี่โม
วันดีวันดี
เปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า
เฮ้ย
อย่ายุ่งกับผม
เปลี่ยนเป้าหมายในตอนที่เหลืออีก6 วิเลยนะอ๋อใช่ครับตอนนี้เจออีวา
นั่นเด็
ไม่
เป็น
ไม่ทันแล้วล่ะ
กิ้งก่าเปลี่ยนสีอยู่นี่โอ
โอ้ย
โอ้โห
้ยแล้วเวลาก็หมดลงนะคะผม
ได้
มา
ไปกับปาง
หมา
ตาสุดท้ายกันดีกว่าทุกคน
ได้เลย
ไปครับ
เฮ้ยชาโม
พี่โม
พี่โมเป็นคนหา
เฮ้ยเขาไม่คุงเกะ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะพี่โมเป็นคนหา
ดูสิว่าเรากลุ่มโจรสลัดผมบางเอางี้ดีกว่าพวกเราท้าทายปะ
ประชุมเหรอ่ะ
เราอยู่ในที่
ท้าทายอะไร
ยังไง
เดียวกันปะ
เอาดิ
ท้าทาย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 
แต่ว่าหนู
ผมมีน้องหมาชิบะ
เฮ้ย
นี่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 ขึ้นนี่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 
เฮ้ยเขาได้หมาว่ะ
เลือกเลย
อ่ะอ้าวดำหมดเลยเหรอ
สีเดียวกันหมดเลยอ่ะ
กันเหรอ
เอาดีๆเอาดีๆ
ก่อนนะ
เออเนี่ย
เอาดีๆเอาคนไม่เล่นเอาคนไม่เล่น
สีดำจริง
ขอคนไม่เล่นน่ะ
ดำจริง
เล่นปะเนี่ยเอาดีๆ
ไม่ถ้าเกิดว่าโดนนี่คือไปหมดเลยนะ
ดำจริง
เออ
ไม่เราก็อยู่คนละที่
ดำเกิง
อืม
พี่โมมาแล้วพี่โมมาแล้ว
เอาดีๆ
เขามีหมาเลยนะ
ขอคนไม่เล่นนะ
พวกคุณด
ขอคนไม่เล่น
ขอคนไม่เล่น
ำสามคนเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าพูดดิ ขอคนไม่เล่นนะพี่หนูก็บอกแล้วว่าขอคนไม่เล่นก็ขอคนไม่เล่นไง
โอ้โห
เขามีเวลาเก็บเหรียญอ่ะ
เออ
ระหว่างนี้ผมเก็บเหรียญรอ
โห
อ๋อ
เราไปไหนไม่ได้ด้วยนะ
มีเก็บเหรียญ
เหลืออีกแค่ไม่กี่วินาทีไอ้พี่กิตเปลี่ยนสีพอดีพี่กิตนายท้าทายมากอ่ะนายท้าทายมาก
มีเปลี่ยนสีโชว์
เจ๊แป้งเดี๋ยวเราออกขวาเลยนะ
จุ๊บแจงจุ๊บแจงนายเดินวนนะนายเดินวนนะ
ออกขวาเจ๊แป้งออกขวา
ไปแล้วดีกว่าไปแล้วดีกว่า
เร็วเจ๊แป้งออกขวาเร็ว
ก็ไปแล้วก็ไปแล้ว
พี่กินมองพี่ไม้พี่โมมองพี่ไม้พี่ไม้ระวังหลังพี่แป้งไอ้ป๋าข้างหลังไอ้ป๋า
ระวัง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 
อืม
เขายังคงเป็นดำเกิงอยู่
มีเหรียญเก็บ
ฉันเป็นชมพูเป็นแหลม
เอาล่ะครับน้องปางพยายามที่จะใช้
เฮ้ย รอดได้ไง
ช่วงเวลาแห่งการจุกส์กับพี่โมแต่ว่าดูเหมือนว่าจะคลาดสายตาไปแล้วนะครับผมพี่ไม้เราไม่รอดนะน้องตรงเนี้ยพี่ไม้พี่ไม้
ใช่ครับ ผมรอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
แอ
พี่โมเปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับตอนนี้เขาไปที่โต๊ะอาหารแล้วดูเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าปรางอยู่ที่ไหนแต่เขายังคงงกที่จะเก็บเหรียญอยู่30 วิสุดท้ายครับผมปรางพยายามเดินวนรอบคอนเฟกต์ครับ
ผมเก็บเผื่อตาหน้า
พี่แป้งทำอะไรแถวห้องครัว
ไม่เอา นั่นน่ะดิไม
กำลังยืนมอง่
ซ่อนด้วยอะเร็วมาก
ไม่ซ่อน เขาเรียกว่าเป็นคนที่แอบมองอย่างเปิดเผย
อันนี้คือเพลงอินเดียต้องเข้าแล้วนะ ดีดูระดีดูระดีดู ลีดูระดีดู
กิจตอนนี้ครับสีของเขาพี่กิจสีอะไรสีเหลืองปะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคือกูวิ่งแซงแล้วกูยังไม่ได้เลยอะ
ไม่ใช่พี่สีเขียว
อะไรอะ
ก็พี่ไม่โดนไง
กิจกำลังหา
วิ่งแซงแล้วนะ
พี่ไม่โดนค่ะ
พี่โมกำลังดูอยู่ครับว่าใครจะเป็นเหยื่อคนต่อไปเหมือนว่าจะเป็นฉันแต่
ไม่ทันแล้ว วู
เย้
เว้ลาหมดซะก่อนเย้
วู้ฮู้ วู้ฮู้
ตั้งพี่โม
วู้ฮู้
ไข่แล้ว โอ้โห
การซ่อนแอบที่เรียกได้ว่าต้องซ่อนแอบตามสีนะคะ
หมากะ
ก่อนหน้านี้เรากินอาหารตามสีไปแล้วใช่ไหมเล่นซ่อนแอบตามสีก็สนุกดีเหมือนกันนะทุกคน
ใช่แล้ว
ใช่
เอาล่ะโอเคค่ะเพื่อนๆและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตาต่อไปเนี่ยใครจะเป็นคนหา
พี่แป้งพี่แป้งพี่แป้ง
ใคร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 
พี่แป้ง วู้ฮู
ใคร
เฮ้ย
้ ว้าย
3 2 1 ไป
ไปละ
เอ้ยเขาจะจับใครนะ